สวีดัสสวัสดีคนที่หลงเข้ามาดูคลิปนี้ทุกคนนะครับ ผม MON HUNT เรื่องราวของวัยรุ่น สี่ คนที่กำลังจะเอาของไปส่งในเมืองแห่งหนึ่ง แต่ระหว่างการเดินทางนั้น พวกเขาต้องเจอกับอะไรมากมาย ที่รอพวกเขาอยู่ เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไป ติดตามรับฟังได้ใน stan helsing ก๊วนเพี้ยน ปลุกผีหวีด ดีไหมหว่า เริ่มเรื่องมาที่ผู้หญิงคนหนึ่งเหมือนเธอกำลังหนีจากอะไรสักอย่าง ก่อนที่เธอจะพลาดท่าโดนมันยิงตายคาที่ เดี๋ยวก่อนครับ เหตุการณ์เมื่อกี้มันเป็นแค่หนังในร้านเช่าแผ่นวิดีโอเท่านั้น คนนี้คือพระเอกของเรื่องที่มีชื่อว่า stan helsing คือหนังมันจะล้อเลียนแวนเฮลซิงที่เป็นนักล่าปีศาจนั่นเองครับ สแตนก็เป็นผู้ชายทั่วๆไป เขาทำงานอยู่ที่ร้านเช่าวิดีโอแห่งหนึ่ง จนกระทั่งผู้จัดการมาบอกให้เขาเอาวิดีโอไปส่งลูกค้าที่เมืองแถวนี้หน่อย คือจะปฏิเสธก็ไม่ได้นะครับ เพราะว่าหัวหน้าสั่ง จากนั้นเราจะได้เห็นเพื่อนๆของสแตนอีกสามคน พี่อ้วนเท็ดดี้ มีอาสาวหมอนวด และคนสุดท้ายนาดีน เธอเป็นแฟนเก่าของสแตนนะครับ ทั้งสี่คนมีแผนจะไปปาร์ตี้ฮาโลวีนด้วยกัน แต่สแตนก็ขอให้เพื่อนๆ พาเขาเอาวิดีโอไปส่งลูกค้าก่อนได้ไหม เพราะว่าถ้าไม่ไปเขาต้องโดนไล่ออกแน่ๆ เพื่อนๆก็ยินดีที่จะพาไป พอสแตนออกจากร้านไปแล้ว พวกฆาตกรของเรื่องมันก็โผล่มา โดยจะมีเฟรดดี้ เฮลไลเซอร์ และก็ไมเคิลเมเยอร์ ฆาตกรพวกนี้มันก็เชื่อว่าสแตนเนี่ยเป็นทายาทของแวนเฮลซิงนักล่าปีศาจนะครับ พวกมันก็เลยออกมาตามหาตัวเขา และดูเฟรดดี้กับไมเคิลครับ ไปยืนแจกลายเซ็นแฟนคลับซะและ และดูหน้าไมเคิลครับ หมดกันไมเคิลกู ตัดกันมาที่กลุ่มวัยรุ่น ในขณะที่รถกำลังจอดติดไฟแดงอยู่นั้น สแตนก็เหลือบไปเห็นชักกี้ที่กำลังม้วนกระจูให้เด็กอยู่ที่หลังรถ ชักกี้ปกติมันก็หื่นกามอยู่แล้วนะครับ แต่พอมาอยู่ในหนังเรื่องนี้รู้สึกว่ามันจะหนักกว่าเดิม ด้วยความที่เขาสนใจตุ๊กตามากเกินไป สแตนก็เลยลืมบอกทางเพื่อน ทำให้ตอนนี้พวกเขามาผิดทาง แต่ก็ไม่เป็นไรครับ เพราะว่าสแตนมีทางลัด พอขับรถไปสักพักก็มีรถบรรทุกคันหนึ่งขับปาดหน้าออกมา หลังรถเต็มไปด้วยศพของมนุษย์ที่ถูกเกี่ยวไว้กับตะขอ คนขับคือใครรู้ไหมครับ เลเทอร์เฟสนั่นเอง ภาคนี้พี่แกไม่ได้ใส่หน้ากากหนังมนุษย์แล้วนะ ใส่หน้ากากกระเป๋าแบรนด์เนมแทน ด้วยความตกใจจากเหตุการณ์เมื่อกี้ สแตนก็เลยหยิบกัญชาขึ้นมาให้เพื่อนๆสูบกัน นี่พวกมึงจะเผารถหรือเปล่าเนี่ย แต่ด้วยความเมายาเกินเหตุ ทั้งสี่คนก็เลยขับรถไปชนกับตัวอะไรสักอย่าง พอลงไปดูก็พบว่าพวกเขาเพิ่งชนหมาไป เป็นหมาล็อกไวเลอร์สีดำ และก็พอดีพอดีครับ เพราะว่าเจ้าของหมาขับรถออกมาพอดี พี่แกก็ร้องห่มร้องไห้ว่าหมาตัวเองตายแล้ว แถมยังขู่ฆ่าพวกวัยรุ่น ฉันจะตามล้างแค้นพวกแก ฉันจะฆ่าพวกแกให้หมด ให้เหมือนกับที่พวกแกทำกับหมาของฉัน พวกวัยรุ่นกลัวมาก รีบวิ่งกลับขึ้นรถทันที แต่พอขับรถไปได้สักพัก ก็มีคนมายืนโบกรถ เท็ดดี้ก็ใจดีนะครับ จอดให้พี่แกขึ้นมาซะงั้น ชายคนนี้มีชื่อว่า The Butcher คือมันจะล้อเลียนหนังเรื่อง The Hitcher นะครับ พอผู้ชายคนนี้ขึ้นมา พี่แกก็เริ่มทำตัวแปลกๆ ทำตัวน่ากลัว เท็ดดี้ก็เลยเปิดท้ายรถให้ The Butcher ตกลงไปซะเลย ทั้งสี่คนขับรถต่อไปจนไปถึงปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งเจ้าของปั๊มก็ทักสแตนก่อนเลยนะครับว่าเขาหน้าเหมือนแวนเฮลซิงนักล่าปีศาจแต่สแตนก็ปฏิเสธไปว่าเขาไม่ใช่พอสแตนเดินเข้าไปในร้านคนขายของก็ทักอีกเหมือนเดิมนะครับว่าสแตนเนี่ยหน้าเหมือนนักล่าปีศาจจริงๆสแตนเบื่อหน่ายแล้วที่มีแต่คนทักเขาพี่แกก็เลยขอตัวไปเข้าห้องน้ำแต่เดี๋ยวนะคนขายของเมื่อกี้มึงจะมาแอบดูคนเยี่ยวทำไมเนี่ยสแตนทนไม่ไหวแล้วกับปั๊มแห่งนี้เขาก็เลยขอตัวออกเดินทางต่อทั้งสี่คนขับรถต่อไปจนไปถึงเมืองเล็กๆเมืองหนึ่งรปภ.ก็ออกมาต้อนรับทั้งสี่คนและก็ตามเคยครับรปภ.ก็บอกว่าสแตนเนี่ยหน้าเหมือนแวนเฮลซิงจากนั้นรปภ.ก็เล่าประวัติของเมืองนี้ให้ฟังว่าเมืองนี้เคยใช้เป็นที่ถ่ายทำหนังสยองขวัญมาก่อนแต่แล้ววันหนึ่งก็เกิดไฟไหม้ตายหมดเมืองเลยแถมเมืองนี้ยังมีข่าวลือด้วยว่าห้ามออกนอกบ้านตอนเที่ยงคืนจากนั้นทั้งสี่คนก็ออกเดินทางต่อแต่น้ำมันรถดันมาหมดซะงั้นแสดงว่าป้าเจ้าของปั๊มเมื่อกี้ไม่ได้เติมน้ำมันให้นะครับแถมป้าแกยังดูดน้ำมันออกไปด้วยทั้งสี่คนเลยต้องเดินเท้ากันต่อแต่ระหว่างทางนั้นก็มีสุสานของผู้คนในเมืองมากมายสงสัยจะตายพร้อมกันตอนไฟไหม้เมืองทั้งสี่คนก็เหลือบไปเห็นว่าในเมืองเนี่ยมันมีบาร์อยู่พวกเขาก็เลยจะแวะเข้าไปสักหน่อยไม่รู้บังเอิญหรือว่าผู้กำกับแกล้งเจ้าของหมาล็อตไวเลอร์ดันเป็นนักร้องอยู่ในบาร์นี้ซะงั้นแถมคนในบาร์หน้าตาเนี่ยก็ไม่ค่อยจะเป็นมิตรเท่าไหร่มิหนำซ้ำพนักงานเสิร์ฟก็กวนตีนกวนตีนเท็ดดี้ก็พยายามใช้โทรศัพท์แต่มันก็ไม่มีสัญญาณทั้งสี่คนก็รู้สึกว่าในบาร์นี้มันแปลกๆพวกเขาก็เลยกลับออกไปด้านนอกและก็พอดีพอดีในตอนนั้นเป็นเวลาเที่ยงคืนจากนั้นไฟในเมืองก็เริ่มดับประตูก็ปิดเองแถมผู้คนที่เคยมีชีวิตก็กลายเป็นกระดูกไปหมดสรุปคนในเมืองนี้ตายหมดแล้วนะครับมีแต่ผีทั้งสี่คนจึงพยายามหาทางออกจากเมืองนี้จนไปเจอกับไมเคิลเมเยอร์ที่กำลังหย่อนศพลงไปในท่อคือมันจะล้อเลียนโฉบกระชากหัวนั่นเองครับทั้งสี่คนเลยจะลองลงไปสำรวจด้านล่างดูว่ามีอะไรบ้างแต่พอลงไปแล้วก็เจอแต่ศพจากนั้นไมเคิลก็ปรากฏตัวออกมาและพยายามจะฆ่าทุกคนแต่ทั้งสี่คนก็สามารถหนีรอดมาได้และไปโผล่ที่โบสถ์แห่งหนึ่งในเมืองพอทุกคนเข้าไปด้านในก็เจอกับผู้ช่วยผู้ช่วยก็ทักเหมือนคนอื่นๆว่าสแตนเนี่ยหน้าเหมือนนักล่าปีศาจผู้ช่วยคนนี้ก็เลยมอบชุดคลุมของแวนเฮลซิงให้กับสแตนพร้อมกับปืนฉีดน้ำมนต์เอาไว้ไปฆ่าปีศาจจากนั้นก็มอบหน้ากากให้กับนาดีนมอบรองเท้าให้กับมีอาและก็มอบแฮมเบอร์เกอร์ให้กับเท็ดดี้ทั้งสี่คนออกเดินทางต่อจนไปเจอกับเลเทอร์เฟสคือพี่แกไม่ได้ใช้เลื่อยเป็นอาวุธนะครับใช้เครื่องเป่าลมไปหมดและเลเทอร์เฟสกูทั้งสี่คนก็เลือกที่จะวิ่งหนีแต่ก็โชคร้ายนะครับหนีไปเจอกับเจสันวอฮีซะงั้น เจสันในหนังเรื่องนี้พี่แกมาแบบนักกีฬาฮอกกี้เลยนะครับทั้งสี่คนก็เลือกที่จะวิ่งหนีอีกครั้งจนไปถึงบ้านหลังหนึ่งที่ดูเหมือนว่าจะปลอดภัยทั้งสี่คนก็เลยตัดสินใจนอนพักสักหน่อยละกันและรุ่งเช้าที่สดใสก็มาถึงพวกเขารอดแล้วแต่ที่ไหนได้ทั้งสี่คนกำลังตกอยู่ในความฝันของเจ้าเฟรดดี้ต่างหากในหนังเรื่องนี้ไม่ใช่นิ้วเขมือบนะครับแต่เป็นนิ้วยาสีฟันทั้งสี่คนสะดุ้งตื่นทันทีเพราะว่าถ้าหลับต่อไปต้องตายแน่ๆพอทั้งสี่คนออกมานอกบ้านก็เจอกับลูกหมาตัวหนึ่งที่น่ารักมากๆแต่ที่ไหนได้มันก็คือลูกของหมาร็อตไวเลอร์ที่พวกเขาเพิ่งชนไปแถมตอนนี้มันก็ได้ทำการรักษามาแล้วด้วยแต่ทั้งสี่คนก็ยังรอดมาได้เพราะว่าหมาตัวนี้มันกลัวเสียงนกหวีดดูเหมือนว่าทั้งสี่คนจะยังโชคดีอยู่นะครับเพราะว่าในเมืองมันมีตู้โทรศัพท์โทรเรียกแท็กซี่แต่จากนั้นไม่นานพวกฆาตกรมันก็โผล่มาพร้อมกันเลยทีนี้ทั้งสี่คนก็คิดว่างานนี้พวกเราไม่รอดแน่ทันใดนั้นเจ๊เด็กเสิร์ฟก็โผล่มาและบอกให้วัยรุ่นทั้งสี่คนกับผู้ฆาตกรเนี่ยตัดสินกันด้วยการร้องเพลงพวกฆาตกรมันก็บ้าจี้ทำตามด้วยนะครับหมดกันความน่ากลัวที่สะสมมาพอทั้งสองฝ่ายขึ้นไปแสดงจนครบก็ถึงเวลาตัดสินผลแพ้ชนะสรุปว่าฝ่ายวัยรุ่นเป็นฝ่ายชนะนะครับแต่พวกปีศาจมันก็ไม่ยอมและเกิดการทะเลาะกันขึ้นจนสุดท้าย stan เขาก็ไม่คิดจะหนีแล้วเขาเลือกที่จะสู้เพราะว่าเขาคิดว่าฆาตกรพวกนี้จะต้องมีจุดอ่อนแน่ๆโดยคนแรกครับเฟรดดี้ครูเกอร์จุดอ่อนของมันก็คือมืออันแสนสวยที่อยู่ภายใต้ถุงมือนั่นเองครับพี่แกก็อายรีบวิ่งหนีออกไปเลยคนต่อมาเฮลไลเซอร์จุดอ่อนของมันก็คือลูกดอกที่อยู่บนหัวนั่นเองครับพอโดนกดลงไปมันก็ต้องเจ็บปวดเป็นธรรมดาจากนั้นก็เหลือเจสันกับไมเคิลด้วยความที่ทั้งสองคนเนี่ยอึดมาก stan ก็เลยจับมาราดซอสแล้วโยนออกไปให้หมากินซะเลยต่อด้วยเลเทอร์เฟสครับจุดอ่อนของมันก็คือพี่แกจะไม่สามารถใช้อาวุธได้ถ้าโดนถอดปลั๊กและตัวสุดท้ายครับชักกี้ไม่รู้ว่าใครไปเล่น เอ็ก โอ บนหน้ามันนะนั่นจุดอ่อนของชักกี้ก็คือมันเป็นแค่ตุ๊กตานั่นเองครับโดนเตะเล่นเป็นลูกบอลเลยชาวเมืองก็ต่างยินดีเพราะว่าปีศาจถูกกำจัดไปหมดแล้วพวกเขาก็ได้ให้ของขวัญกับ stan เป็นหมวกของนักล่าปีศาจและสุดท้าย stan ก็กลายเป็นนักล่าปีศาจอย่างเต็มตัวแถมตอนสุดท้ายก็ได้กลับมาคบกับนาดีนอีกด้วย stan ยอมรับที่จะเป็นนักล่าปีศาจไม่ว่าที่ไหนมีปีศาจเขาก็จะช่วยกำจัดมันและหนังก็จบลงเพียงเท่านี้ครับผมหนังเรื่องนี้อย่าไปเอาอะไรกับมันมากครับหนังเอาฮาเฉยๆนะโอเคครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับฟังจนจบขอบคุณมากๆครับ